83 แล้วให้เพิ่น
จ้า
ซี่แล้วซี่อีกก็ซี่แต่83นะคะเฮาก็เลยวงกลมให้83ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ใส่บ่ใส่ก็บ่มีผู้ใดรู้เด้อ นะคะ
เออแล้วแล้ว
ได้โชครอบสองเนาะ
ให้ FC โชคดีนำเด้อจะได้ค่านมเด้อ น้องมิวพี่น้อง มิวหันมาหา FC นะลูกแล้ว ว่าสิมาปั่นบ่ได้ปั่นจักมื้อเพิ่นจับสลากกินแบ่งงวดที่ผ่านมานี่
อ่ะนี่เลย
โอ้ยเพิ่นดึงโอ้ย
ยิ้มยิ้มยิ้มช่วยๆยิ้มช่วยๆยิ้ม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 
คันแม่นเฮาเป็นพยาวอนเด้ เฮาทายเฮาเว้าเอาบ่แม่น
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เออ
เอ้ยมันสวยมีรักยิ้มด้วยนะยิ้มหวาน เอ้ยยิ้มฉีกให้เล็กยังว่าวันนี้ฮะ
มิว
เยอะเยอะผุนมาเมียผุนมากว้างมากว้าง
มิวงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้008นะคะแล้วก็
ยิ้มหวาน
อีกตัวนึงมันหยังก็พ่อใหญ่
สาม
308บ่
308
มันออก 408สรุปว่าถูก2ใบ
408 ถือของใบ
008เลขท้าย3ตัวล่าง
ขันแม่น
มาตามลายมือแล้ว
408ก็ถึงสี่ใบ
ได้4ใบพุ่นล่ะ มื้อนั้นลอตเตอรี่มานี่
ใจ
เต็มแผงอยู่
ชาบชาบ
ได้จับเลย
ชาบชาบ
อายุเพิ่นบ่แม่นวันที่27นี่บ่
ยังว่า
มื้อนี้วันที่อะไร
26แล้วมื้อนี้
26
26มื้ออื่นนี่ก็วันเกิดเพิ่นเด้อพี่น้อง
26 วันเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย
จะครบ1ขวบนะคะน้องมิวกี้ พรุ่งนี้วันที่27เกิดวันที่27กันยายน
เจ็ด
จะครบ1ขวบนะคะ
ค่อยไปบัญญายังมา
สรุปว่างวดนี้จับแล้วมันบ่
จับแล้วมื้อนั้นก็อยู่นี่แต่ว่าค่าต่อยคลิปก็เลยบ่ได้ไทย
บ่ได้ถ่าย
บ่ได้ตั้งกล้องบ่ได้ช็อตเด็ดๆเลยเจ้านี่โอ้ยบ่มันมืออาชีพเจ้านี่
ไทย ไปตั้งกล้องไหม บ่ มันก็จับข้าวเดียวนึงเนาะ
พ่อใหญ่
ต่อคลิปบ่ทันแล้วอยู่เนาะ
คนรอทั้งประเทศพ่อใหญ่เฝ้าอยู่ตั้งกล้องบ่
แต่ของว่าท่าน
ไม่ผ่าน มันข่อยตนก่อนหมู่เลย จับให้ตัวใดบัดนี้งวดนี่
อันมันเป็นจังซั่นที่มื้อนี่มันพอแต่เขามามันก็ว่าลงว่างมันจับเลยดิมันดึงเอานั่นล่ะดึงเอาอัน
ใจใจใจ
ใช่ล่ะ นี่600นี่
ดึงเอา2ใบ
เออมันก็ดึงสิมันเป็นนั่น
เลขชุด
เลขชุดนั่นนี่
600
บาดนี้พอจับแล้วพ่อใหญ่ก็เลยว่า ตาจับให้พ่อใหญ่นี่ มันเลยมือไปกิ้มเด้
มันจิ้ม
เอามือจิ้มเอา
มันกิ้ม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 นี่ตัวเดียวนั่น
จ้าจ้า
นี่กิ้มตัวนี้
จับ600
เออ
จับ600พี่น้องซี่เห็นบ่ จับ600จับจริงๆนี่600
600แล้วก็
เดี๋ยวสิเอาสิเนาะแป้งเนาะ มันบ่เห็นนะเดี๋ยว
เอาจังไดบ่เห็น
บ่เห็นเลยติ
บ่เห็นทีละกล้องโลดแต่บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
บ่จับเลยนะ
913600เพิ่นจับให้เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้แล้ว อ่ะ913600แล้วเพิ่นเอามือจิ้มตัวใดพ่อใหญ่
ที่เพิ่นกิมตัวนี้ บอกว่ากิมพ่อใหญ่นี่ล่ะจะเอาพ่อใหญ่นี่มันกิมกิมกิมเลยดิ
เพิ่นจิ้มให้
913600 นะคะ
239383นี่เพิ่นเอามือจิ้ม
มือกิมเลยกิมหลายเที่ยดิ
อันนี้เพิ่นดึงออกมาเด้อพี่น้อง
กิมตัวเดียวนะหลายๆใบมันกิมตัวเดียว ก็เลยดึงเอา
จี้จี้มันจี้มันจี้
เอามือจิ้ม
มือจี้เอามือจี้
เดี๋ยวสิลอก
อันนี้
ก็เพิ่นสิกิมกับท่านเขาสิไปก่อนก็เลยอัน
อันนี้เพิ่นเอามือจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
บอกเขาอัน
นี่เพิ่นเอามือจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
จะได้เรียกพระอาจารย์พิจารณาแม่เรียก65แม่
239383 นะคะ
พอดีก็มีพอดีก็เลย
อ่ะสิลอกมันจังสิง่าย
ใช้ใช้ ใช้ใช้ตัวได้จะออกไว้จึงใส่จะออกว่า
อายุขวบ1 ขวบเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นอยากเว้า
เอ
239 383
383นะ มันกิมเลยเด้กิมได้เที่ยดิ
อันนี้จับ อันนี้จับให้อันนี้จิ้มให้
กิมให้ แต่นั้นเที่ยมันเปลี่ยนโศกเนาะ
บายบายมันบายบายรู้จักบายบายอีกเอ้ย
อยากให้โศก
โอ้โหคือหยัง
อืม จักบายบาย
เอ้า จะอธิบายตัวเลข
ได้แล้วบ่ แจ้งได้หรือบ่
ได้แล้วจ้ะ
ต้องแบบนี้มันยังชัดเจนเว้าให้ได้ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แต่ว่ามีตัวคนประกอบน้องมิวกี้ สรุปเด้อพี่น้อง นะคะ
หยุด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 บ่ต้องใบบ่ต้องใบบ่ต้องใบ นั่นเบิ่งเบิ่งบ่เฮ็ด
เพิ่นจับให้ตัวน้องมิวกี้จับให้ในงวดวันที่1 ตุลาคม 2567งวดที่ผ่านมาจับให้8008เลขออก3ตัวท้าย008งวดนี้จับให้
จ้า
913600แล้วที่จิ้มให้หรือซี่ให้นี่คือ239383นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพ่อแม่พี่น้อง FC หาได้เด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะหาได้เลขคล้ายๆกันนะคะ
เพิ่มสี่
เพื่อเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะเราก็บ่รู้ว่าจะเป็นรางวัลใดตอนที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยน้อยๆอยู่ตั้งแต่อายุ 3-4 เดือนเพิ่นเคยจับปิงปองก็ถูก2งวดซ้อนนะคะหลังจากนั้นบ่ค่อยถูกนนทิยาก็บ่ให้จับ
นี่ใจ
เพิ่งจะมาจับสลากกินแบ่งนี่ล่ะถูก 3ตัวท้าย
ยิ้มหวานยิ้มหวานนะ
008นะคะ
ยิ้มหวานขนาดเลย
บ่เป็นสี่เด้กิมเลยเด้มือกิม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 หลายเที่ยเด้
จ้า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  น้องมิวกี้นะคะ
ก็เว้า2ประโยคแปลภาษาลาววันละคำแม่นแหม
เออ
คนไทยอาจจะว่าจิ้มแต่ว่าคนอีสานอาจจะว่าซี่นั่นแหม
สี่สี่สี่เลย
ภาษาลาววันละคำแหมพ่อใหญ่แต่ว่าจับให้จริงๆดึงพวดขึ้นมาคือ600แม่นบ่
เออ เออแม่น
งวดที่ผ่านมานี่ดึงขึ้นมาคือ 008 นนทิยาก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่างวดนี้บ่ได้อยู่นำเพิ่น
913600 เอาดิเทเอาตัวออกตัวไหนอะ ไหนออกตัวไหนจี้จี้ จี้จี้จี้ก่อน ไหนตัวไหนจะออกจี้จี้
ชี้เลยชี้เลย
อ่ะจี้จี้ ใช้จี้ตัวไหนอ่ะจี้จี้เร็ว
เฮ้ยเด็กหน่อยยังพี่น้องอายุ1
สี่แล้ว
ขวบนะคะแต่คนเพิ่นตัวใหญ่
จะไอ้ เออ ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้ FC ก่อนเร็ว
สี่กันนะตัวได้สองกันสี่กันนะได้นี่มีตัวใด
ไอ้ชี้ให้แม่แป้งดูดิลูก
สี่เลย กิมเลย
กระชี้มือกระแดกระแดนี่พี่น้อง
เพิ่ นบ่คือลอตเตอรี่เนาะเน้นเป็นเขียนเนาะ
มันเดียวเจอ เออเอากิมแล้ว
มือชี้โอ ชี้จามแปดเด้อจ้า
จิ้มตัวใด
กิม83
เออแปดชามเด้อจ้า
83 นานมายายว่องให้เด้อ
อืม ตัวท้องเที่ยอะไรดิ
จิ้มแปดจิ้มแปดชาม
83
เด้อพี่น้องเด้อ
ยิ้มหวานเลขจะออกผ้าออกแปดชามยิ้มหวาน
เออ
ว้าย
เออ
รีบไปขายเขาซื้อไปเจ้า
ขายเขายังไงผัวรักเขาไปขายหรือบ่แม่นนี่
พ วกขายเขาเร็ว
ปากหลายไปหาเฮ็ดแต่คลิปมาเฮียนหยังเขารักเขาไปขายแล้ว
เนาะ เจ๊เนาะ
เบิดเลยติ
แปะเบิดโลก
โอ้ยจะกินเสร็จแล้ว
ได้100ขายเขาได้100เนาะยิ้มหวานเจ้าว่าไอ้ชัยโยทำไงชัยโยชัยโยทำไงฮะ
สรุปเด้อพี่น้องน้องมิวกี้เพิ่น
เฮ้ย ยิ้มหวานคักเทว่า
เอามือสี่มาหาเพิ่น483มันบ่
เออ
จะมีจีแปดสาม
เพิ่นจับสลากกินแบ่งรัฐบาลจับ913600แล้วเพิ่นเอามือซี่หรือเอามือจิ้มให้พอยอดว่อนนี่239383นะคะ
อืมดูแต่
เมื่อกี้นะแม่น้องระดาถามว่าเลขจะออกตัวใดซี่ทุกเพิ่น483นะคะเขาก็เลยวงกลมให้83ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
อืม ออกไหม ออกชามแปดไหม
เพิ่นยิ้มดีนะ
ออกไหมออกแปดชามไหม
หน้าญาติไม่ร้านเทียนไฮโซ
ก็บ่รู้
เห็นจ้ะ
หลานหน่อยไฮโซ
เพิ่นเคยให้2 งวดซ้อนจับปิงปองเดี๋ยวนี้บ่ให้จับปิง
อืม เออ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 
เดี๋ยวนี้บ่จับให้ปิงปอง
คึกคักขนาดเลยโอ้ยคนเด็กหน่อยจะขวบหนึ่งกันตัวนี่ เออจี้หน้าเราก็จี้อันเก่าเห็นบอกพี่น้องแล้วก็ชี้แต่ตัวเออ
แต่สี่แต่ 83ให้ FC โชคดีนำเด้อจะได้ซอยค่านมเด้อลูกเด้อ
เราก็ชี้ เราก็ชี้นะ หาเป็นเพิด
จ้านั่นแหละจ้า
ยิ้มหวานก่อนถ้าถูกเลขอ่ะ
กินนมเปลืองเปลืองเออ
เออบ้าเออคนว่าเออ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 
เอามาของยายเสียขาดเด้อลูก
เออเออนะ
โอ้ย
ให้ยิ้มหวานดูยิ้มหวานให้ FC ดูลูก ให้เลขจะออกไหมงวดนี้ถูกไหมถูกใช่ไหมถูกไหมแปดชามถูกไหม ยิ้มหวาน
จ้าไหม
ยิ้มหวานก่อนนะถูกยิ้มหวาน
ให้ FC โชคดีนำเด้อน้องมิว
ยิ้มเป็นไหม ยิ้มหวานก่อน
ให้ FC โชคดีรวยยกช่องเลยเด้อ
ไฮโยยังไงไฮโย
อาใจโยกอ่ะ
ว้ายบ้าบ้าอยากว่าอยากว่า อยากว่าอีนางเอ้ยแต่อยากว่า
มื้อนี้
เออเออจืดจืด
อื่นพรุ่งนี้วันที่27 วันเกิดเพิ่นวันเกิดเพิ่นวันที่ 27
เออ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  มันเกิดอีลาติบืนลูกติเออ
เออ
วันเกิดวันที่27 เดือนกันยา1
อีลาจะขวบ
ขวบ
เออ เออ
1 ขวบ <laughs> ให้ FC โชคดีนำเด้องวดว่างหันเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ซื้อเพราะว่างวดแรกแม่เพิ่นบ่
เฮ้ย เออ
เคยดึงสลากกินแบ่งให้ดึงงวดแรก
เออ
ดึงออกมาได้จังใดที่แรกเพิ่นก็เบิ่งงงๆดิตั้งกล้องทันอยู่เฮ็ดหน้างงๆ
อืม
ปล่อยลงรู้สึกว่าจะคลิปนั้นจะ5 นาทีนะปล่อยลงเลยงวดที่ผ่านมาเนี่ย
หลาย มันก็เออน่ะเอ้ยปาจีฉีกเลยเออ
ดูดิ
เออเนาะ
อยากเว่าน้ำพอบอยากเว่าเป็น
ให้ FC โชคดีนำเด้อ
อีลาไปใช้มา ลาไปเที่ยวใช้มาลูก
พยายามอย่าถ่ายต่ำเด้อเพราะว่าบางทีมันยกแขนยกขา
อืม จ้า
ถ่ายสูงๆไว้ให้เห็นแค่ครึ่งตัว
จ้า ยิ้มหวาน ดื้อสั่งได้พี่น้องเลย
ยิ้ม
เฮ้ย
เด็กน้อยเนาะ
คันอยู่นำพ่อใหญ่อยู่จะได้ก็ได้
ว่าคือมัดหลายเขาแท้วะ ฮะ ผู้ใดมัดจุกให้วะน้องมิว
เฮ้ย
ให้ FC โชคดีนำเด้อผู้ใดมัดผมจุกให้วะ
อู้อารมณ์ดีขนาดเลยน่ะ
ถ่ายง่ายแล้วถ่ายเด็กน้อยมีคนเห็นนะ
อืม
สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องมิวกี้นะคะ น้องมิวกี้งวดที่แล้ว จับให้008เป็น เลข ท้ายวันลอตเตอรี่นะคะงวดนี้จับอีกแล้วพี่น้อง รับชมรับฟังกันเลยค่ะว่าน้องจับตัวไหนจับลอตเตอรี่ตัวไหนนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ